สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นเองบอกเลยว่าชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยค่ะ มันคือเจ้ากระเป๋าตุ๊กตาหมีนะคะน้องจริงๆเป็นโลโก้ของคุณ Mr.Beast นะคะ ถ้าใครเคยดู Mr.Beast เนี่ยต้องจำได้แน่นอนอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นตุ๊กตาหมีที่ถือน้องถุงเงินด้วยนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเขาแจกเพียงแค่หนึ่งหมื่นชิ้นค่ะและเมื่อเราใส่มานะคะ กระเป๋าเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของเราอันเบ้อเร่อเลยนะ บอกเลยว่าใครที่ชอบดูเดี๋ยวต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ และ map ที่เราจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map แบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แป้งชมเคยสอนน้องๆรับผ้าคลุมกับกระเป๋าไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้พี่แป้งชมนะคะจะแนะนำให้น้องเนี่ยเล่นแค่มินิเกมแค่หนึ่งกับสองพอนะคะ เพราะอันที่สามมาใหม่มันยากเกินไป และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ กดหน้าจอหนึ่งทีเลยค่ะ จากนั้นให้ทำการล่นลงด้านล่างตรงหน้า shop ได้เลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่เป็นไรนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งชมจะสอนค่ะ จากนั้นให้น้องเดินหันหลังมาแล้วทำการกด E ได้เลยน้องๆจะเห็นว่าเจ้าตุ๊กตาอันนี้เนี่ยมันต้องใช้เงินทั้งหมดหนึ่งล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งผ้าคลุมนะคะและกระเป๋ายังมีอยู่นะคะผ้าคลุมลดน้อยลงแล้วนะคะ ใครที่อยากได้ผ้าคลุมเนี่ยก็ต้องรีบมาทำตั้งแต่วันนี้เลยนะ ซึ่งพี่แป้งชมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเจ้าน้องตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยอาจจะถูกปรับเปลี่ยนนะคะน้องๆเพราะว่าการใช้เงินตั้งหนึ่งล้านดอลลาร์เนี่ยมันเยอะเกินไปเขาอาจจะปรับเหมือนกระเป๋าก็ได้ค่ะเพราะกระเป๋าก่อนหน้านี้ก็หนึ่งล้านดอลลาร์เหมือนกันตอนนี้ปรับมาเหลือห้าแสนฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อยากได้เนี่ยก็ลองทำไปก่อนสะสมเงินไว้สักห้าแสนหรือหนึ่งล้านก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาแลกเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราต้องเล่นมินิเกมอะไรบ้างถึงจะได้เงินดอลลาร์มาแลกของฟรี วิธีการได้เงินอย่างแรกแบบง่ายๆเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องเล่นมินิเกมนั่นก็คือให้น้องๆเนี่ยวิ่งมาตรงนี้นะคะจากนั้นให้น้องเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วกด play นะคะจากนั้นเนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลังนะคะแค่เพียงน้องๆเนี่ยคลิกเงินที่ตกลงมานะคะน้องๆก็จะได้เงินตามที่น้องคลิกได้เลยนะคะซึ่งเงินเนี่ยเราจะได้ใบละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะน้องๆทำการกดไปค่ะจนกว่าเวลามันจะหมดหากน้องๆไม่พลาดเนี่ยน้องๆจะได้เงินเป็นหมื่นเลยนะคะบอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วแต่มันไม่ได้เล่นได้ตลอดนะคะน้องๆมันจะมีเวลา cooldown ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองนั่นหมายความว่าหากน้องๆขยันเนี่ยวันหนึ่งน้องๆเข้ามาเล่นสองรอบน้องๆก็สามารถที่จะได้เงินทั้ง สองหมื่น ต่อวันเลยนะจากนั้นกด play ที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะจะมีมินิเกมทั้งหมดสองมินิเกมให้น้องๆเข้าไปเล่นเพื่อทำการเก็บเงินนะคะพอเรากดอันแรกเนี่ยเขาก็จะ warp เรามานะคะแล้วก็รอเข้านั่นเองค่ะน้องๆหากเวลามันไม่นับถอยหลังมีคนวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเนี่ยให้น้องๆเปลี่ยนเซิร์ฟนะคะบางทีมัน bug นั่นเองค่ะหากน้องๆมายืนตรงนี้มีเวลานับถอยหลังแปลว่าเซิร์ฟของน้องๆไม่ bug นั่นเองและวิธีการเล่นมินิเกมอันนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่น้องๆเนี่ยกระโดดไปเอาเงินนะคะแต่ต้องระวังโดนเลเซอร์ด้วยเลเซอร์ไม่ทำให้น้องๆตายนะคะแต่มันจะเด้งตัวน้องๆเนี่ยขึ้นไปที่สูงแล้วอาจจะเก็บเงินช้าซึ่งเงินเนี่ยน้องๆแต่ละปุ่มน้องๆก็ต้องแย่งกับคนอื่นเช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหากน้องๆชอบที่วิธีการที่จะเล่นมินิเกมอันนี้น้องๆก็เลือกเล่นอันนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องซีเรียสนะคะเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งแค่เพียงน้องๆเนี่ยเก็บเงินให้ได้เยอะๆก็พอค่ะเพราะเราต้องใช้เงินในการที่เราจะต้องไปแลกของฟรีนั่นเองซึ่งครั้งนี้พี่แป้งเล่นมาก็ได้มาประมาณ สามพันสองร้อย ดอลลาร์นั่นเองค่ะ พอเราเล่นมินิเกมจบนะคะน้องๆมันจะมี quest ประจำวันหรือ quest ประจำอาทิตย์เนี่ยให้น้องๆทำด้วยซึ่งหากน้องๆเล่นๆไปเรื่อยๆเนี่ยยังไง quest มันก็ผ่านอยู่แล้วค่ะ quest พี่แป้งชมกับ quest น้องๆอาจจะไม่เหมือนกันก็ลองไปดูนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้ quest อะไรจากนั้นนะคะน้องๆกด
จาก
play นะคะพี่แป้งชมจะพาไปดูมินิเกมที่สองนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้างก็มายืนรอคิวตรงนี้ได้เลยค่ะแป๊บเดียวเขาก็จะ warp เราไปเล่นแล้วนะและมินิเกมที่สองนะคะน้องๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะก็ง่ายๆเหมือนกันกับมินิเกมแรกนะคะน้องๆแต่เพียงว่าเขาเนี่ยจะแบ่งฝั่งเราเป็นฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีชมพูเพื่อทำการเล่นมินิเกมนั่นเองค่ะต้องซีเรียสนะคะเล่นแพ้หรือชนะมันก็ได้เงินเหมือนกันค่ะแต่ฝั่งที่ชนะจะได้เงินเยอะกว่าเพียงเท่านั้นเองและมินิเกมแรกเนี่ยเพียงแค่เรานะคะโยนลูกบอลให้ลงแก้วค่ะซึ่งแก้วสีเหลืองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะกว่าแก้วสีแดงนะคะแต่มันแอบควบคุมยากนิดนึงในโทรศัพท์เนี่ยน่าจะง่ายกว่าค่ะแต่แก้วสีเหลืองเนี่ยจะโผล่มาให้เราเล่นไม่บ่อยนะคะน้องๆฉะนั้นถ้าน้องๆชูลูกบอลนะคะลงแก้วสีเหลืองบ่อยกว่ามากกว่าเนี่ยน้องๆก็จะได้เงินเยอะกว่านั่นเอง
และ น้องๆไม่ และ ค่ะ ฉัน หากเรา
จบมินิเกมเมื่อกี้ปั๊บนะคะเขาจะพาเรามาเล่นอีกมินิเกมหนึ่งนะคะซึ่งมินิเกมนี้ก็ง่ายเช่นกันแต่พี่แป้งชมรู้สึกว่ามันมองยากนะคะน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยต้องเก็บของที่เขาตกลงมานะคะซึ่งสีฟ้าก็ได้สีชมพูก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆอย่าเก็บที่มันเป็นระเบิดก็พอไม่งั้นนะคะตัวเราเนี่ยจะล้มลงไปแล้วมันจะทำให้เราลุกช้าค่ะน้องๆเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้เงินนะคะจากการที่เราเก็บของบนฟ้าแล้วค่ะและอีกวิธีหนึ่งในการที่เรานะคะจะได้เงินนั่นก็คือการที่เราทำ quest ภายใน map นั่นเองซึ่ง quest ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะน้องๆหากจบมินิเกมไหนมามันจะมีขึ้น quest ให้เราทำอยู่แล้วนะคะว่า
เล่นเกะ
เล่นมินิเกมสองรอบชนะหนึ่งราวหรือทำสกอร์ได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะน้องๆก็ลองไปทำดูนะคะและใครนะคะที่ยังทำผ้าคลุมไม่เสร็จนะคะน้องๆรีบมาทำนะคะตอนนี้ของเหลือ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะกระเป๋ายังเหลือเยอะอยู่หรือใครอยากจะข้ามเอาตุ๊กตาเลยก็ได้นะคะ